สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีพระบ้านพระเครื่องนะครับสายสมเด็จนะมาแบ่งปันเพื่อนๆสภาพสวยๆนะครับนานๆจะได้สมเด็จสวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะรุ่นประวัติศาสตร์ สามสิบเอ็ด นะครับอนุสรณ์สองร้อยปีสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ สายสมเด็จน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับเพราะว่าราคาไม่แพงราคาจับต้องได้นะครับแล้วก็พิธีปลุกเสกดีนะครับมวลสารดี อ่าก็จะมี หลายพิมพ์นะครับพิมพ์สามชั้นเจ็ดชั้นเก้าชั้นแบบเนี้ย แต่นิยมสุดจะเป็นเจ็ดชั้นนะครับ อองค์นี้ที่มาแบ่งปันเพื่อนๆจะเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ เจ็ดชั้นแล้วก็จะมีบล็อกแยกย่อยไปอีกนะครับ นี่เห็นไหม องค์นี้สมบูรณ์มากไม่หักไม่ซ่อมนะครับด้านหลังยังเห็นตาปั๊มนะ นี่ลักษณะตาปั๊มนะครับ แบบไม่มีตาปั๊มก็มีนะครับหรือตาปั๊มหายไปแล้วแบบนี้จางหายไปแล้วก็มี นะครับองค์นี้สมบูรณ์มากนะครับมีทั้งตาปั๊มแล้วก็ด้านหลังเห็นไหมลายผ้านะครับเอกลักษณ์เลยนะครับส่วนมากจะเจอ ลักษณะลายๆตามด้านหลังแบบนี้ นี่ของผมมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับสภาพสวยไม่หักไม่ซ่อมนะครับมีกล่องเดิมปีสองห้าสามหนึ่งนะครับอ่าองค์นี้องค์ตามในคลิปเลยใครสนใจนะครับองค์นี้แบ่งเบาๆเลย อ่าแบ่งสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับใครสนใจก็แอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับนี่เป็นเพนเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นอีกด้วยนะครับนี่เห็นไหมดูเนื้อจะเป็นขุยๆนะส่วนมาก จะเป็นผงๆแบบเนี้ยนะครับแล้วองค์นี้ขาวสวยเลย นี่ เดิมๆนะครับ เจ็ดชั้น สภาพสวยๆก็เปิดค่าพาแค่สามร้อยนะครับค่าจัดส่งห้าสิบ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนี่จบเลยนะครับมีอยู่องค์เดียวเลยนะครับแล้วดูตาปั๊มนะ อย่างเห็นตาปั๊มนะนี่ลักษณะหมึกเห็นไหมครับ หมึกปั๊ม นะด้านหลังก็จะเป็นลายๆนะ นี่ก็เป็นพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยนะครับที่หยิบมาแบ่งปันเพื่อนๆนี่องค์ตามในคลิปเลยนะครับสวยแบบนี้เป็นเลี่ยมได้นะครับเลี่ยมขึ้นคอได้ออกวัดเกศไชโยนะ ประวัติศาสตร์สามหนึ่ง องค์ตามในคลิปเลย อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ ไอ ดี ไลน์ติดต่อนี่ของผมพิเศษแบบมีกล่องให้ด้วยหมึกปั๊มก็ติดชัดนะครับราคาเบามากๆนะครับสามห้าศูนย์รวมส่งนะครับนี่กล่อง ข้างหน้าก็จะเขียนอนุสรณ์สองร้อยปีสมเด็จพระพุฒาจารย์โต วัดชัยโยวรวิหารนะครับรุ่นประวัติศาสตร์นะครับ อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องนะครับสายสมเด็จนะครับอ่าก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงคลิปแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ